โอเค
อืมอืม
อันนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะทุกคน ทีนี้เราจะตั้งอุณหภูมิต่ำสุดก่อนนะคะ จะตั้งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็กดหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นก็กดค้างไปทุกคน มันก็จะวิ่งขึ้นให้เรานะคะ เนี่ย จากนั้นเราก็กดไป ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ สามสิบสี่ละ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด แล้วนะทุกคนนะ รีเซ็ตอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะ โอเค อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะ จากนั้นอีกปุ่มหนึ่ง สูงสุดตอนนี้มันอยู่ที่ สี่สิบ แล้วกดค้างนะคะ อันนี้ลดลงมา ลดลงมาให้ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะทุกคนนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเซตว่า วิธีการเช็คว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ไหมนะคะ เราก็กดไปหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศามันก็จะขึ้น
ก็คืออุณหภูมิต่ำสุด
ใช่ จากนั้นเนี่ยพอจากนั้นมันก็จะโชว์หน้าปัดตัวที่อุณหภูมิปกตินะคะ อันนี้คือรีเซ็ตว่าอุณหภูมิสูงสุดนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ
ครับก็ อ่า ถ้าคนไหนเข้ามาฟังแล้วเนี่ยไม่ทัน ก็ <laughs> กลับไปฟังใหม่นะทุกคนนะ เออ คือจริงๆในการกดตั้งตั้งค่านะทุกคนนะ ให้เรากดค้าง กดค้างนะฮะ แล้วตัวเลขถ้า ถ้าเราเห็นว่าตัวเลขมันวิ่งแล้วเนี่ย นั่นแหละ คือเราสามารถกำหนดค่าของมันได้เลยนะทุกคนนะ อืม โอเค ก็แค่นี้นะทุกคนนะ ถ้า อ่า คลิปวิดีโอนี้มีพอจะมีประโยชน์นะฮะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ